มีท่าผีเสื้อเหรอ อีกครั้งแรง โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว
ทำไมหมดแรงอะลูก
หมดแรง
เออ เดี๋ยว หมดแรงใช่ไหม เดี๋ยวขอใหม่เที่ยวหนึ่งเอาแบบแรงเยอะๆแต่ขาแรงเมื่อกี้เตะขาเบาไปหน่อย
ตีขาแรงๆเนี่ยถึง ไหวป่ะ ไม่ไหวพักก่อน
เออ
<laughs>
เมื่อกี้เตะขาเบาไปหน่อยลูกนะ
เตะขาเบาไปครูบอก
แขนต้องตึงนะครับนะแขนตึง เดี๋ยวเตะขาให้น้ำกระจายเลย
แขนตึง
เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งให้พักแป๊บหนึ่งก่อน เอาใหม่อีกเที่ยวได้ไหมลูกอีกเที่ยวหนึ่งไปเที่ยวหนึ่งได้ไหม ไหวไหมเจม ไหวไหมลูก
พี่เดินลอยได้
เดี๋ยวขอใหม่อีกเที่ยวได้ไหม เอาเตะขาน้ำกระจายนะลูกนะ ให้พักก่อนให้พักหายเหนื่อยก่อน
หนูเหนื่อยตั้งแต่หนูมาแล้ว
จริงเหรอ เหนื่อยตั้งแต่ลงมาเลยใช่ไหม ไปได้เลย อ่าอ่าไปขาน้ำกระจายอ่า แขนตึงก่อนแขนตึง โอเคน้ำกระจายดีมากไปเยอะหน่อย
เรากดที่ของแข่งด้วย แม่ขยับไป เมื่อแม่ไม่ได้ชอบโกไม่ได้ชอบดึงขา